สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านคะ คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้หัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของ คู่บุพเพสันนิวาส เมื่อครูมีโอกาสได้ให้คำแนะนำสำหรับผู้ที่ขอคำปรึกษาจากครูเกี่ยวกับเรื่องของญาณบารมี หลายๆคนมาจากความทุกข์ ความสุข ความดีใจและความเสียใจ บ้างก็อยากได้คู่ สอบถามครูเยอะเหลือเกินว่า จะมีคู่บุญร่วมกันไหม จะมีคู่ธรรมร่วมกันไหม ดังนั้นคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของคู่ที่เป็นบุพเพสันนิวาสกันดีกว่าว่า มีลักษณะแบบใดบ้าง ไปรับฟังกันดีกว่าค่ะ เรื่องของคู่บุพเพสันนิวาสกรรมที่หลายคนยินดีรับ คำถามที่ว่าทุกคนต้องมีคู่หรือไม่ คำตอบตรงๆคือไม่จำเป็น ถ้าจะถามแล้วควรมีหรือไม่ คำตอบคือแล้วแต่จุดมุ่งหมาย บุคคลที่อยู่ในระดับสูงของวิวัฒนาการแล้ว และมีคุณสมบัติเป็นมนุษย์พิเศษจำนวนมากที่ไม่มีคู่ชีวิตเช่น พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ พระกัญจายนะ พระรัฐปาล และพระราหุลเป็นต้น แต่บุคคลเหล่านี้จะมีคู่ธรรมแทน เช่น พระสารีบุตรเป็นคู่ธรรมกับพระโมคคัลลานะ จะเกิดด้วยกันเกือบทุกชาติ เพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการปฏิบัติธรรม จนกระทั่งชาติสุดท้ายได้สำเร็จอรหันต์ในตำแหน่งอัครสาวกด้วยกัน นับเป็นเพื่อนแท้อีกคู่หนึ่งในโลก หรืออย่างพระราหุลกับพระนางอุบลวรรณา กันหาชาลีในอดีตชาติ เป็นคู่ธรรมกัน มักจะเกิดเป็นพี่น้องกันเกือบทุกชาติ เพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลการปฏิบัติธรรมของกันและกัน นับเป็นพี่น้องที่ยืดยาวมากอีกคู่หนึ่งในโลก บุคคลเหล่านี้ท่านไม่นิยมคู่ชีวิตเพราะยุ่งยาก ไม่เป็นอิสระไม่เอื้อต่อความสงบ จึงมีคู่ธรรมแทน บุคคลที่ควรจะมีคู่คือ ผู้ที่จะบำเพ็ญเพียรเป็นพระพุทธเจ้า บุคคลเหล่านี้จะต้องฝ่าความระกำลำบากนานาประการ เป็นสัตว์ทุกชนิด เป็นมนุษย์ทุกประเภท เป็นเทวดาทุกภพทุกภูมิ เป็นพรหมทุกชั้น ต้องเคยอยู่เคยเป็นทุกอย่าง เพื่อจะได้รู้แจ้งแทงตลอดธรรมชาติอย่างโปร่งปรุ พระพุทธเจ้าเปรียบว่าผู้บำเพ็ญเพียรเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า เสมือนคนที่เห็นทะเลกำลังเดือด และประสงค์จะว่ายน้ำ ฝ่าทะเลเดือดเพื่อไปช่วยมหาชนณฝั่งที่ยังมองไม่เห็น ใครมีความกล้าอุทิศตนถึงเพียงนี้ จึงอาจบำเพ็ญเพียรเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าได้ และในการบำเพ็ญตลอดทางอันไกล อันดานยาวนั้น มักจะทรงเลือกคู่บารมีเพื่อจะคอยเกื้อกูลประคับประคองกันในการปฏิบัติธรรม หากจะถามว่าพระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญเพียรอยู่นั้นกับคู่บารมีของพระองค์มีทุกข์ระหว่างกันบ้างหรือไม่ ก็บอกได้เลยว่ามี มีมากกว่าคนธรรมดาด้วย เพราะความผูกพันอันยาวนานจะฝังรากลึก เวลาสมหวังก็ดีใจลึกๆ เวลาผิดหวังก็เสียใจร้าวลึกเช่นกัน แต่คนที่จะเป็นคู่บารมีได้ จะต้องอุทิศชีวิตให้แก่กันและกันได้ และจะต้องมีอธิษฐานจิตกำกับทุกชาติไป ดังนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นจึงมักถูกคลี่คลายได้โดยไม่ยาก แล้วคนทั่วไปล่ะ ควรมีคู่หรือไม่ เรื่องนี้แล้วแต่จุดมุ่งหมายของแต่ละคน ถ้าท่านจะเอาดีเป็นผู้วิเศษก็ไม่ควรมี เพราะคู่จะบั่นทอนความผ่องใสของจิตใจของกันและกัน ระดับหนึ่งทีเดียว แต่ถ้าท่านจะเอาดีทางการปกครอง เป็นผู้นำของชุมชน การมีคู่ก็เป็นไปตามธรรมเนียมของโลก ที่ทำให้ท่านไม่เบี่ยงเบนจากสังคมจนเกินไป สำหรับมนุษย์โดยทั่วไปที่ไม่ได้อธิษฐานเป็นคู่กันตลอดกาล มักจะพานพบและมีความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามอย่างสับสน ชาติหนึ่งอาจเป็นคู่กับอีกคนหนึ่ง พออีกชาติหนึ่งไปเป็นคู่กับอีกคนหนึ่ง ชาติอื่นอาจจะไปเป็นคู่ของคนอื่นอีกเรื่อยไป ต้องเริ่มต้นเรียนรู้ ทำความเข้าใจกันใหม่อยู่ร่ำไป ครั้นมาเจอคู่คนเก่าในชาติเดียวกัน ก็หลายใจ และมักมีปัญหาความสัมสอนตามมา อันเป็นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งสิ้น จึงทำให้เกิด คู่กัด คู่กาม คู่กรรม ตามแต่กรณี จากความสับสนในความสัมพันธ์และความสัมสอนของบุคคล ผู้ที่ไม่ได้มีคู่แท้ถาวร ทำให้เกิดคู่ประเภทต่างๆมาพัวพันชีวิต กอบกับคู่ถาวรของบุคคลที่มีคู่บารมี หรือคู่ธรรม จึงทำให้จำแนกประเภทคู่ต่างๆ ออกได้ห้าประเภทคือ คู่กัด คู่กาม คู่กรรม คู่ธรรม และคู่บารมี คู่กัดคือ คู่ที่ผูกใจเจ็บอาฆาตพยาบาทหรือสาปแช่งกันไว้ คู่ประเภทนี้ บางทีก็มาเป็นแฟนกัน บางทีก็มาเป็นพี่น้องกัน บางทีก็มาเป็นเพื่อนกัน บางทีก็มาเป็นคนที่รู้จักกันในฐานะต่างๆ แต่ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอะไร จะมีความอิจฉาริษยาการแข่งขัน กีดกันและทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เนืองๆ เช่น คู่พระพุทธเจ้ากับพระเทวทัต คู่ประเภทนี้จะมีประโยชน์ประการเดียวคือ ช่วยให้เราได้ฝึกความดีในท่ามกลางความชั่ว การแก้หรือขจัดคู่กัดเสียได้โดยเด็ดขาด สามารถทำได้โดยต่างฝ่ายต่างสำนึกถึงภัยของพยาบาท ที่ทำลายความสุขและเป็นทุกข์ทั้งคู่ แล้วละพยาบาท ถอนคำอาฆาตเสีย ขออภัยและให้อภัยแก่กันและกัน แล้วปรองดองกัน คือเปลี่ยนจากความเป็นศัตรูมาเป็นมิตรเสียนั่นเอง คู่กามคือ คู่ที่มีกามสัมพันธ์กันแบบสักแต่ว่าเสพกามกันไป ไม่มีเจตนาผูกพันหรือเจตนาร่วมชีวิตกัน การมีคู่ประเภทนี้อาจเกิดได้โดยกิจกาม เช่น การเที่ยวโสเภณี หรือพวกฟรีเซ็กทั้งหลาย คู่ประเภทนี้เมื่อเจอกันอีกในชาติใดๆ ก็จะมีใจกระสันเข้าหากัน แต่ไม่มีบุญหรือบาปรองรับ จึงไม่มีความสัมพันธ์ต่อเนื่อง และมักเป็นคู่ที่เข้ามารบกวน หรือทำลายความสัมพันธ์ของคู่ที่แท้จริง เป็นระยะระยะ ในลักษณะของคู่สัมพันธ์รูปแบบต่างๆ ซึ่งบางทีเป็นเหตุให้สูญเสียคู่ที่แท้จริงไป หรือแม้ไม่สูญเสียไป ก็ทำให้อยู่กันไม่เป็นสุข เพื่อไม่ให้มีปัญหาแก่คุณค่าแห่งชีวิต คู่จึงควรละคู่กามเสียให้พ้น คู่กรรมคือ คู่ที่ได้ร่วมบุญหรือบาปมาด้วยกัน ทำให้มีกรรมพัวพันกัน ต้องมาเกิด มีความสัมพันธ์กันในฐานะต่างๆ เช่น พ่อแม่ลูกกัน เป็นสามีภรรยากันบ้าง เป็นพี่น้องกันบ้าง เป็นครูอาจารย์กันบ้าง เป็นเพื่อนพ้องกันบ้าง เป็นคนรู้จักเกี่ยวข้องกันบ้าง ตามแต่กรณี ซึ่งในแต่ละชาติก็ไม่เหมือนกัน หมุนเวียนเปลี่ยนไป ผัดกันเป็น เช่น ชาตินี้อาจเป็นแม่ เป็นลูกกัน ชาติหน้ากลับเป็น ลูกเป็นแม่กันอีก ชาติหนึ่งอาจเป็นศิษย์อาจารย์กัน ชาติถัดไปอาจเป็นเพื่อนกันเป็นต้น คู่แบบนี้จะดีหรือไม่ดี ขึ้นอยู่กับกรรมที่ร่วมกันทำมา ดังนั้นควรหมั่นทำดีกับทุกคนรอบข้าง และสร้างกรรมดีร่วมกัน โดยพยายามหลีกเลี่ยงการทำเลวต่อกัน และไม่ร่วมกันทำเลวใดๆ ผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายในชีวิตจะได้ดีต่อกัน ซึ่งจะเป็นการสรรสร้างความสัมพันธ์อันอบอุ่นมั่นคง ให้เกิดขึ้นได้ คู่ธรรมคือ คู่ที่ตั้งจิตอธิษฐานที่จะปฏิบัติธรรมร่วมกัน เกื้อกูลแก่กัน ซึ่งบางชาติอาจเกิดมาเป็นเพื่อนกัน บางชาติอาจเป็นพี่น้องกัน บางชาติอาจเป็นพ่อแม่ลูกกัน บางชาติอาจเป็นอาจารย์กับศิษย์ บางชาติอาจเป็นสามีภรรยากัน ถ้าเป็นสามีภรรยากัน ก็จะมีความเป็นกันเอง เสมือนเพื่อนมากกว่า จะเป็นสามีภรรยาทั่วไป และบางคู่แต่งงานกันแล้วก็ไม่เสพกามกันเลย อยู่กันเป็นเพื่อนปฏิบัติธรรมกันไป ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่สะอาด คู่ประเภทนี้จะสนิทใจและไว้วางใจซึ่งกันและกันมาก ไม่ทำร้ายทำลายหรือเรียกร้องอะไรจากกัน มีแต่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน คู่บารมีคือ คู่ที่อธิษฐานจะบำเพ็ญบารมีร่วมกัน เผชิญสุขเผชิญทุกข์ด้วยกัน คอยประคับประคองปองดองกัน ให้ถึงเป้าหมายสูงสุดอันแสนไกล คู่บารมีจะมีลักษณะเป็นเพื่อนแท้ ที่ยอมตายให้แก่กันและกันได้ มีความเสียสละสูง มีความถาวร จะพบกันเกือบทุกชาติไป บางชาติอาจจะได้อยู่ด้วยกัน บางชาติก็อาจมีปัญหา ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ตามแต่กรรม แต่ก็จะเกื้อกูลกันทุกชาติไป คู่ประเภทนี้จะมีความผูกพันกันล้ำลึก เข้าใจกันได้ ความรักของคู่ประเภทนี้จะสะอาด จริงใจ เชื่อถือได้ แต่ก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆบ้าง ตามประสาคนที่จิตยังไม่บริสุทธิ์ กรณีเป็นคู่กรรมรุนแรง ให้ระมัดระวัง จะเกิดขึ้นในชีวิตโดยปกติไม่เกินหนึ่งครั้ง แล้วมักจะไม่เจอลักษณะนี้อีก ตอนแรกเจอกันรู้สึกหลงมากๆ กินไม่ได้นอนไม่หลับใจสั่น มีอาการมากผิดปกติ ต้องเจอให้ได้ ไม่ได้เจอแทบขาดใจ คบกันเร็วในช่วงแรกหวานมาก หวานออกสื่อ รักกันปานจะกลืน ต่างทุ่มเทให้ความรักแก่กันและกันจนหมดหัวใจ ต้องการอะไรจัดให้หมด รักกันไม่ลืมหูลืมตา มองไม่เห็นใครนอกจากคู่ตัวเอง ขาดกันไม่ได้ ต้องเจอหรือคุยกันทุกวัน ขี้หึงสุดๆ มีอะไรนิดหน่อยระแวงทันที มักรักกันมากจนไม่เห็นปัญหา เพื่อนหรือใครเตือนก็ไม่ฟัง หมดโปรไว ประมาณหกเดือนหรือไม่เกินปี เริ่มออกลาย เริ่มมีการทะเลาะเบาะแว้ง ความเห็นไม่ตรงกัน ฉุนเฉียวรุนแรง คำพูดแรงๆที่ไม่เคยได้ยินเริ่มออกมา ช่วงแห่งน้ำตา มีการร้องไห้แทบทุกเดือน ทุกอาทิตย์ หรือวันเว้นวัน โดยส่วนใหญ่ฝ่ายหญิง มักรับกรรม ทะเลาะรุนแรงจนบางครั้งลงไม้ลงมือ แม้จะรองรับอารมณ์ความรู้สึกซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่กลับทำใจเลิกกันยากมาก หากต้องจากกันขอตายดีกว่า เมื่อต้องเลิกกันจริงๆร้องไห้หนักมาก เกินหนึ่งเดือนหรือแรมปี จะทนเห็นคนที่รักมีคนใหม่ไม่ได้ ปวดใจอย่างหนัก กระสับกระส่าย ไม่สามารถทำงานหรือทำอะไรต่อไปได้ กรณีกรรมสะสมรุนแรง จะเกิดความรู้สึกอยากฆ่าตัวตาย หรือเกิดความรู้สึกต้องมีใครคนใดคนหนึ่งจากไปจากโลกนี้ ไม่งั้นจะทำใจไม่ได้ หากเกิดกรณีนี้อยู่ให้หาวิธีเลิกกันด้วยดี จะมีคนใหม่เข้ามาในไม่ช้า จะเป็นคนที่ดีขึ้น และมีโอกาสเป็นคู่แท้มากขึ้น กรณีเป็นสัญญาคู่กรรมทั่วไป ซึ่งเกิดจากหลายกรรมที่เคยทำร่วมกันมา แต่ละคนจะเจอไม่เหมือนกัน พบได้ทั่วไป แม้คู่แท้แต่หากติดกรรม ก็เจอลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกัน ความสัมพันธ์คลุมเครือตลอดเวลา รู้สึกไม่เติมเต็ม กินแรงกัน มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องลำบากตลอดเวลา ในขณะที่อีกฝ่ายใช้ชีวิตสบาย รักกันแต่เพื่อนหรือพ่อแม่พี่น้องญาติผู้ใหญ่กีดกัน มีอุปสรรคต่างๆนานา ชีวิตหลังจากแต่งงานมีแต่ดวงตกลง ยิ่งคบยิ่งจน หนี้บาน เพื่อนหาย มีแต่ล่มจม มีบุตรยาก มีลับลมคมในต่อกันตลอดเวลา ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ต่างคนต่างทำงาน เจอกันก็มืดค่ำ เจอกันอย่างมากสัปดาห์ละครั้ง อยู่กันคนละที่ คนละจังหวัด คนละบ้าน อยากอยู่ด้วยกันตลอดแต่ทำไม่ได้ อยากทำดีต่อกัน แต่ไม่รู้ทำไมชอบทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจ โดยไม่ตั้งใจ มีมือที่สามเข้ามาเป็นระยะ แก้ไม่หาย คุณผู้ฟังทุกท่านคะ เมื่อท่านได้ฟังคลิปวิดีโอดังนี้แล้ว จากนี้ไปเลิกสงสัยนะคะ ว่าทำไมเราจึงพบเจอคนแบบนี้ บางคนโชคดี ได้พบเจอคู่บุญบารมีที่ดีต่อกัน บางคนได้เจอเจอคู่กรรม บางคนแสนดีได้พบคู่ธรรม ทำให้ชีวิตมีความสุข เนื้อคู่อาจจะเป็นหญิงหรือชายก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเพศเดียวกันเสมอ ดังนั้นหากเราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของบุพเพวาสนา เราอาจจะเข้าใจของความว่าคู่ชีวิตของเราได้มากยิ่งขึ้นค่ะ บุพเพสันนิวาสกล่าวคือ ขันธสันดานที่อาศัยอยู่ในชาติก่อน จำแนกออกอย่างนี้ คือชาติหนึ่งบ้าง สองชาติบ้าง อันเป็นไปแล้ว คือประกอบด้วย บุพเพนิวาสญาณของพระทศพลน่าอัศจรรย์จริง ถามว่า ชื่อว่าบุพเพนิวาส ใครระลึกได้ ใครระลึกไม่ได้ ตอบ เดียรถีย์ระลึกได้ พระสาวก พระปัจเจกพุทธระลึกได้ เดียรถีย์พวกไหนระลึกได้ เดียรถีย์เหล่าใดถึงความเป็นผู้เลิศเป็นกรรมวาที เดียรถีย์แม้เหล่านั้นก็ระลึกได้ตลอด สี่สิบกัปเท่านั้น ยิ่งกว่านั้นไม่ได้ พระสาวกระลึกได้แสนกัป พระอัครสาวกทั้งสองระลึกได้อสงไขยและแสนกัป พระปัจเจกพุทธระลึกได้สองอสงไขยและแสนกัป แต่พระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่มีกำหนดเท่านั้นเท่านี้ พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงระลึกเท่าที่ทรงหวัง เดียรถีย์ทั้งหลายระลึกได้ตามลำดับขันธ์ พ้นลำดับแล้วไม่สามารถระลึกได้ เดียรถีย์ทั้งหลายแม้ระลึกได้ตามลำดับ ก็ถึงความเป็นผู้ไม่มีความรู้สึก ย่อมไม่เห็นความเป็นไปของขันธ์ เหมือนนกตกลงในตะข่าย และคนพิการตกลงไปในหลุม เขาเหล่านั้นตกลงแล้วในที่นั่น ย่อมเห็นว่าเท่านี้เอง ยิ่งกว่านี้ไม่มี ด้วยเหตุนี้ การระลึกถึงบุพเพสันนิวาสของพวกเดรัจฉี ย่อมเป็นเหมือนคนตาบอด เดินไปด้วยปลายไม้เท้า ธรรมดา คนตาบอด เมื่อยังมีคนถือปลายไม้เท้าอยู่ ย่อมเดินไปได้ เมื่อไม่มีก็นั่งอยู่ที่นั่นเองฉันใด พวกเดรัจฉีก็ฉันนั้นนั่นแล ย่อมสามารถระลึกถึงได้ตามลำดับ เว้นลำดับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะรู้จักชีวิตของเราได้อย่างเข้าใจ บางครั้งชีวิตของเราไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบ ดวงวิญญาณดวงนี้ต้องการให้เรามีสติระลึกรู้ และก็มีความก้าวหน้าทางด้านวิญญาณ ในทุกๆวินาทีและทุกๆวันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่นะคะ ครูจะผลิตคลิปดีๆ ให้ทุกท่านมีโอกาสได้รับฟังในลำดับถัดไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ